สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการพระคำวันนี้นะครับหรือรายการ Bible Today นะครับ holyzone ได้จัดทำรายการเกี่ยวข้องกับพระเจ้าพระเจ้านะครับหลายรายการด้วยกันก็ตอนนี้ก็สามารถที่จะทำเป็นรายการภาษาจีนกลางด้วยภาษาอังกฤษด้วยนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่มากนะครับแต่อย่างน้อยเป็นการเริ่มต้นก็เชื่อว่าเมื่อเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่พระเจ้าเริ่มต้นในงานของพระองค์กับพันธกิจ holyzone เราก็เชื่อว่าพระองค์จะทรงนำไปถึงความสำเร็จอย่างแน่นอน ที่ holyzone เองก็จะเป็นเหมือนกับแหล่งผลิตอาหารนะฝ่ายวิญญาณนะครับแบ่งปันและแจกจ่ายให้กับพี่น้องทั้งคนไทยและชาวต่างชาติด้วย นะครับวันนี้ก็มีอาหารฝ่ายวิญญาณนะครับที่จะมานำมาแบ่งปันและหนุนใจซึ่งกันและกันอยู่ในพระธรรมโคโลสีบทที่สามข้อที่สิบสามครับกล่าวว่า จงผ่อนหนักผ่อนเบาซึ่งกันและกันนะฮะและถ้าแม้ว่าผู้ใดมีเรื่องนะครับต่อกันก็จงยกโทษให้กันและกัน องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดยกโทษให้ท่านฉันใดท่านจงกระทำอย่างนั้นเหมือนกันแหมพี่น้องครับเราต่างทราบว่าการดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับมันก็ต้องมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับความคิดอาจจะไม่ตรงกันพี่น้องครับบางครั้งก็มีการพูดจานะครับในที่ประชุมก็ดีหรือพูดจาในสาธารณะก็ดีก็มีการโจมตีกันนะครับจนเป็นเหตุให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันแบ่งพรรคแบ่งพวกซึ่งกันและกัน แต่ต่างๆเหล่านี้พี่น้องครับ ไม่ได้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า เพราะพระเจ้ามีน้ำพระทัยคือให้เราทั้งทั้งหลายทุกคนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น ใครก็แล้วแต่พี่น้องครับจะอยู่ในสภาพใดก็แล้วแต่ จะเป็นคนไทยพม่าลาว หรือแม้แต่ว่า อยู่ในคริสตจักรเดียวกัน จะมากันเขาเรียกว่าคนละจังหวัดเลยนะครับผมเองเป็นคนปากใต้เป็นคนจังหวัดตรังมาอยู่ที่คริสตจักรร่มเย็นก็มีพี่น้องทั้งอีสานทั้งเหนืออยู่เต็มกันเลยฮะในคริสตจักรเดียวกันแต่พระเจ้าหนุนใจไว้ครับจงผ่อนหนักผ่อนผ่อนเบาซึ่งกันและกันนั่นแสดงว่า มันต้องมีการเขาเรียกว่าไม่เข้าใจและกันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับในสภาพมนุษย์ที่เป็นคนบาปอย่างเรานะฮะ แต่อย่างไรก็ตามพระเจ้าว่าจงผ่อนหนักผ่อนเบาซึ่งกันและกันพี่น้องด้วยนี้จึงหนุนใจซึ่งกันและกันพี่น้องครับ คนที่อ่านและศึกษาพระคำพระเจ้าก็ทราบดีนะครับว่าพระเจ้าเกลียดชังนะครับในเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง พระเจ้าไม่ต้องการให้อวัยวะนะครับแตกแยกออกไป เพราะอวัยวะที่แยกออกไปพี่น้องครับจะทำให้เป็นกายนะครับขึ้นมาไม่ได้พระเจ้าไม่ต้องการกองอวัยวะแต่พระเจ้าต้องการกายซึ่งรวมกันนะครับและทุกส่วนอยู่ตามตำแหน่งและทำงานตามความเหมาะสม อาจจะมีผิดพลาดกันบ้างนะครับในการพูดในการคิดก็แล้วแต่แต่พระเจ้าหนุนใจว่าจงผ่อนหนักผ่อนเบาซึ่งกันและกันนะครับและถ้าผู้ใดมีเรื่องราวต่อกันก็จงยกโทษให้กันและกัน พี่น้องครับเรื่องการยกโทษหรือการให้อภัยผู้อื่นนั้นค่อนข้างยากใช่ไหมฮะ แต่จริงๆเป็นเรื่องที่ง่ายพี่น้องครับถ้าพี่น้องใช้กระบวนการนะครับที่มาจากพระวจนะของพระเจ้าถ้าเราอ่าน พระเจ้าสอนให้เราให้อภัยซึ่งกันและกันและนำมาปฏิบัติ และเอาชนะจิตใจตนเองให้ได้พี่น้องครับพระเจ้ามักจะให้ข้อสอบเหล่านี้เสมอทั้งสามีภรรยาถูกต้องไหมฮะแม้ว่าเราจะอยู่ในบริษัทอยู่ในหน้าที่การงานใดแล้วแต่นะครับเราอาจจะต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นเรื่องปากนะครับเรื่องความคิดก็ดีแต่พระเจ้าบอกว่าให้เรายกโทษให้กันและกัน พี่น้องครับง่ายมากผมใช้หลักการอย่างนี้ครับ พระพี่บอกว่าถ้าเราทำกับคนใดคนหนึ่งนะครับถึงแม้เป็นสิ่งที่เล็กน้อยก็เท่ากับทำกับพระองค์ด้วยผมใช้หลักการตรงนี้เลยนะฮะ ถ้าผมโกรธนะผมไม่พอใจผมพูดตะคอกออกไปนะพระบิดาว่าเท่ากับทำกับพระองค์ด้วยผมกำลังตะคอกนะใส่หน้าพระเยซูอยู่ ผมกำลังแสดงท่าทีที่ไม่เหมาะสมกับพระเยซูอยู่หรือผมกำลังนินทาพระเยซูอยู่ ทีนี้ทำให้ผมสามารถที่จะหักห้ามใจได้ว่าเราทำอย่างนั้นไม่ถูกต้องถ้าทำแบบนั้นออกไปแสดงท่าทีลบแบบออกไปจะทำให้เรานะครับ เอ่อเขาเรียกว่าทำให้พระเจ้าได้เสียเกียรติคือลบหลู่พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้า เดี๋ยวนี้พระคัมภีร์หนุนใจว่าให้เราให้อภัยซึ่งกันและกันองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดยกโทษให้ท่านฉันใดท่านจงกระทำอย่างนั้นเหมือนกันเห็นไหมครับ เราเวลาเราทำบาปกับพระเจ้าเราสำนึกผิดเข้าหาพระเจ้าสารภาพบาปกับพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าเรายกโทษให้ แต่พอพี่น้องพูดผิดคำเดียวหรือว่าพูดไม่เข้าหูหลายคนหูหน้าแดงหูแดงใช่ไหมฮะไม่อยากยกโทษให้คนอื่นหรือบางครั้งอยากจะย้ายโบสถ์หนีไปเลยพี่น้องอย่าทำอย่างนั้นเป็นอันขาด จงปรองดองกันครับสารภาพบาปซึ่งกันและกันจับมือกันอธิษฐานด้วยกันและพี่น้องจะได้รับพระพรอย่างมากมายทีเดียวจึงอยากให้พระคำข้อนี้หนุนใจซึ่งกันและกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกนะครับในคริสตจักรหรือว่าสามีภรรยาก็ขอพระเจ้าอวยพรนะครับกลับมาพบกับผมใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน พระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ